ที่จังหวัดน่านเขาบอกว่าจะพาไปดูดาวตกในช่วงนี้หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับนักท่องเที่ยวกว่าพันคนครับแห่ขึ้นดอยเสมอดาวจังหวัดน่านเฝ้ารอดูปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดครับซึ่งสามารถชมได้แค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
ค่ะ
บรรยากาศที่ลานดูดาวดอยเสมอดาวนะครับ อุทยานแห่งชาติศรีน่านอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวกว่าพันคนที่ต่างจับจองพื้นที่รอชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดนะครับหรือว่าฝนดาวตกคนคู่ซึ่งสามารถรับชมได้ปีละครั้งเท่านั้นในช่วงของวันที่สี่ถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมของทุกปีโดยจะมองเห็นนะครับแบบชัดเจนเลยตั้งแต่เวลา พระจันทร์ตกนะครับคือช่วงเวลาระหว่างตีสองครับคุณผู้ชมสองนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาตีสี่นะครับโดยปีนี้ฝนดาวตกก็จะมีให้เห็นเต็มท้องฟ้าคาดการณ์ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบดวงต่อชั่วโมงครับสำหรับปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดนะครับเกิดจากโลกเนี่ยโคจรเข้าไปตัดกับสายธารของเศษหินอุกกาบาตน้อยใหญ่ที่ดาวเคราะห์น้อย สามพันสองร้อย เฟทอนนะครับได้ทิ้งไว้ขณะเคลื่อนผ่านระบบสุริยะชั้นในก่อนหน้าเมื่อโลกเนี่ยเคลื่อนผ่านแรงดึงดูดของโลกก็ดูดเอาเศษหินอุกกาบาตเข้ามาเผาไหม้ครับในชั้นบรรยากาศของโลกที่ระดับความสูง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรทำให้เกิดเป็น ลำแสงที่แวววาวขึ้นมานะครับ
หลังจากชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกนะคะ นักท่องเที่ยวต่างเฝ้ารอชมพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นแสงแรกพร้อมกับทะเลหมอกนะคะ ต่างก็ได้เอาโทรศัพท์มือถือแล้วก็กล้องนะคะ มาบันทึกภาพเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก ถึงแม้ว่าในวันนี้นะคะจะไม่ใช่วันหยุดแต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทย เดินทางออกมาท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักค่ะ ส่งสัญญาณว่าการท่องเที่ยวจังหวัดน่านจะกลับมาคึกคักอีกครั้งในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ
โอ้ถ้ามีโอกาสคงจะได้ขึ้นไปท่องเที่ยวกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยขึ้นไปเลยนะ
ค่ะ อืม จังหวัดน่าน
ที่จังหวัดน่านแล้วก็สวยงามมากๆด้วยนะครับยิ่งไปชมดาวตกเนี่ยต้องหาใครไปด้วยแล้วแหละ
ค่ะ ใช่
ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปด้วยกันนะคุณสุวพร
ก็ดิฉันไงคะ <laughs> คุณไม่ต้องมองหาใคร เดี๋ยวดิฉันจะไปเป็นเพื่อนเองนะคะ